เหตุการณ์ขั้วแม่เหล็กโลกสลับขั้วกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกไม่ไกล มีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นในยุคของเรา มีสัญญาณหลายอย่างที่บ่งชี้ สภาพภูมิอากาศของโลกที่แปรปรวนอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อาจถือได้ว่าเข้าขั้นวิกฤต นักวิทยาศาสตร์มีการคาดการณ์ว่าขั้วเหนือและขั้วใต้อาจมีการสลับขั้วกัน การสลับขั้วถือว่าเป็นอันตราย สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้คน เพราะรังสีคอสมิก ที่เป็นรังสีพลังงานสูง จะทะลุทะลวงเข้ามาในบรรยากาศของโลก และอาจมาถึงผิวโลกได้ โลกของเราปกคลุมไปด้วยสนามแม่เหล็ก ที่เกิดจากแกนนอกของโลหะหลอม หมุนรอบตัวแกนในของโลก ซึ่งสนามแม่เหล็กนี้ช่วยปกป้องโลกจากอันตรายจากแสงอาทิตย์ และรังสีคอสมิก มันช่วยปกป้องมนุษย์และสัตว์ รวมถึงการป้องกันเทคโนโลยีอย่างการสื่อสาร โทรคมนาคม ดาวเทียม หากเกิดเหตุการณ์สลับขั้วกัน ก็จะทำให้การป้องกันของสนามแม่เหล็กอ่อนแอลง อนุภาคของดวงอาทิตย์จะเกิดการทำลายล้างได้ รังสีคอสมิกของจักรวาล และรังสีอัลตราไวโอเลตที่เพิ่มขึ้นจากชั้นโอโซน ที่ได้รับความเสียหาย จะทำให้รังสีที่ร้ายแรงจากอวกาศสามารถเข้าถึงพื้นผิวของดาวโลกได้ ผลลัพธ์ก็คือชีวิตทั้งหมดบนโลกจะประสบกับความแห้งแล้ง และความหนาวเหน็บสลับกันไป ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าเกือบ สองร้อย ปีแล้วที่มีการเคลื่อนตำแหน่งของขั้วเหนืออย่างต่อเนื่อง ขั้วเหนือของสนามแม่เหล็กโลกได้เคลื่อนที่ไปจากจุดที่ค้นพบครั้งแรกในแคนาดาในปี หนึ่งแปดสามหนึ่ง และในช่วงตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา การเคลื่อนที่ดังกล่าวได้เร่งเร็วขึ้น และมีทิศทางมุ่งตรงไปยังเขตไซบีเรียของรัสเซีย ขั้วเหนือของสนามแม่เหล็กโลกตั้งอยู่คนละแห่งกับขั้วโลกเหนือ ซึ่งเป็นตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ แต่ความเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นกับโลกทำให้ตำแหน่งทั้งสองตั้งอยู่ห่างกันเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ขั้วเหนือของสนามแม่เหล็กโลกมีอัตราการเคลื่อนตัวโดยเฉลี่ยสูงสุดถึง ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อปี ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันที่อาจส่งผลกระทบต่อความเข้มของสนามแม่เหล็กโลก เกราะป้องกันสำคัญเพื่อช่วยสิ่งมีชีวิตบนโลกจากรังสีอันตรายในอวกาศได้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มได้พยากรณ์ไว้ว่า เหตุการณ์ที่สนามแม่เหล็กโลกพลิกกลับ โดยสลับตำแหน่งของขั้วเหนือขั้วใต้นั้น จะเกิดขึ้นอีกครั้งในราว สองพัน ปีข้างหน้า แต่ยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้น จะเป็นหายนะร้ายแรงทั่วโลก อย่างที่นวนิยายหรือภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่จินตนาการไว้ในภาพยนตร์หรือไม่ แต่ล่าสุดทีมนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลียได้เผยผลวิจัยลงในวารสาร Science หลังจากที่ศึกษาเหตุการณ์ดังกล่าวในอดีตอย่างละเอียด พวกเขาพบว่าเหตุสนามแม่เหล็กโลกกลับขั้วในระยะสั้นๆ ซึ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะถึงยุคของเราในปัจจุบัน เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าเหตุการณ์ ลาซอม หรือ ลาซอมอีเวนต์ มีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับเหตุวิกฤตด้านภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ที่เกิดขึ้นทั่วโลกในเวลานั้น การศึกษาปริมาณคาร์บอนกัมมันตภาพรังสีหรือคาร์บอนสิบสี่ในวงปีของซากฟอสซิลต้นไม้โบราณ โดยต้นไม้นี้มาจากพื้นที่ชุ่มน้ำทางตอนเหนือของนิวซีแลนด์ มีอายุเก่าแก่ร่วมสมัยกับเหตุการณ์ลาซอม ผลการวิเคราะห์พบว่าปริมาณของคาร์บอนสิบสี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในวงปีแต่ละชั้นของต้นไม้ ซึ่งแสดงว่าธาตุคาร์บอนบนพื้นโลกถูกแปรสภาพด้วยรังสีจากห้วงอวกาศรุนแรงขึ้นทุกขณะ อันเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่าสนามแม่เหล็กโลกนั้นอ่อนกำลังลงไปทุกที จนไม่อาจปกป้องโลกจากรังสีอันตรายได้ สนามแม่เหล็กโลกของเราปกป้องทุกชีวิตจากรังสีอันตรายที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์ ข้อมูลดังกล่าวทำให้ผู้วิจัยสามารถคำนวณหาช่วงเวลาที่ขั้วแม่เหล็กโลกเริ่มเคลื่อนที่ และช่วงเวลาที่สนามแม่เหล็กโลกเริ่มอ่อนกำลังลงได้อย่างแม่นยำกว่าเดิม โดยพบว่าความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงต่างๆนั้น ได้นำไปสู่การพลิกกลับของขั้วแม่เหล็กโลกอย่างสมบูรณ์ ในเหตุการณ์ที่เรียกว่าลาซอมนั้นได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ สี่หมื่นสองพัน ปีก่อน และใช้เวลาเพียง แปดร้อย ปี ก่อนที่การสลับขั้วแม่เหล็กของโลกจะเกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบในตอนนั้น ทีมผู้วิจัยพบว่าความเข้มของสนามแม่เหล็กโลกในช่วงเปลี่ยนผ่าน ไปสู่เหตุการณ์ลาซอมลดต่ำลงจนเหลือเพียง ศูนย์ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของระดับปกติเท่านั้น ซึ่งเท่ากับว่าโลกในยุคดังกล่าวไม่มีสนามแม่เหล็กโลกห่อหุ้มอยู่เลย ทำให้รังสีจากห้วงอวกาศสามารถแผดเผาทำลายชั้นโอโซน ส่งผลให้ภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลง และยังทำอันตรายต่อสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกด้วย ดอกเตอร์อลัน คูเปอร์ ผู้นำทีมวิจัยพิพิธภัณฑ์ เซาท์ออสเตรเลียน บอกว่าเหตุการณ์ที่สนามแม่เหล็กโลกหายไปนั้น เกิดขึ้นโดยประจวบเหมาะกับวัฏจักรสุริยะที่อยู่ในช่วงพลังงานต่ำสุดพอดี ทำให้สนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์อ่อนกำลังลงตามไปด้วย จนไม่อาจช่วยปกป้องโลกจากรังสีอันตรายในห้วงอวกาศได้ และเมื่อเกิดเหตุการณ์สลับขั้วของแม่เหล็กโลก เราจะเห็นแสงเหนือหรือโอโรราบนท้องฟ้าได้มากขึ้น นั่นเป็นสัญญาณที่เป็นอันตราย และไม่ใช่เรื่องดีสำหรับมนุษยชาติ ทีมผู้วิจัยยังชี้ว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวน่าจะมีความเกี่ยวข้องอย่างยิ่งกับภาวะวิกฤตทางสิ่งแวดล้อมทั่วโลก ซึ่งเหตุการณ์หายนะต่างๆก็เกิดขึ้นในยุคเดียวกัน เช่น การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของบรรดาสัตว์ในทวีปออสเตรเลีย การสูญพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดยักษ์ หรือแม้แต่การสูญพันธุ์ของบรรพบุรุษมนุษย์โบราณอย่างนีแอนเดอร์ทัลก็เกิดขึ้นในช่วงเดียวกันนี้ สัตว์หลายชนิดไม่สามารถปรับตัวเข้ากับภาวะที่มีรังสีอัลตราไวโอเลตรุนแรงเช่นนั้นได้ แต่ก็มีบางเผ่าพันธุ์รวมทั้งบรรพบุรุษของมนุษย์อย่างโฮโมเซเปียนที่เอาชีวิตรอดมาได้เพียงเผ่าพันธุ์เดียว หลักฐานจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ชี้ว่าในช่วงระหว่าง สี่หมื่นสองพัน ถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ปีที่แล้ว มีภาพเขียนบนผนังที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์ยุคใหม่ ที่มีการใช้ดินแดงทาตัวอย่างแพร่หลาย ซึ่งอาจเป็นเครื่องบ่งชี้ว่ามนุษย์โฮโมเซเปียนบรรพบุรุษของเราได้ปรับตัวมาใช้ชีวิตในร่มและหลบเลี่ยงแสงแดดมากขึ้น ซึ่งก็อาจเป็นผลมาจากการสลับขั้วแม่เหล็กโลกในยุคนั้นนั่นเอง เหตุการณ์ลาซอม หรือการที่สนามแม่เหล็กโลกอ่อนแรงจนเกิดการสลับขั้วในช่วงสั้นๆ ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมโลกและปรากฏการณ์ธรรมชาติ มากกว่าที่เหล่านักวิทยาศาสตร์เคยคาดการไว้ก่อนหน้านี้ เหตุการณ์นี้ทำให้โลกเผชิญกับวิกฤตทางภูมิอากาศ จนสิ่งมีชีวิตหลายชนิด รวมทั้งมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลต้องสูญพันธุ์ไป เหตุการณ์ลาซอมยังย้ายแสงเหนือหรือออโรราโบเรลิส รวมทั้งย้ายแสงใต้หรือออโรราออสเตรลิส ให้มาปรากฏที่แถบเส้นศูนย์สูตรอีกด้วย แสงเหนือเกิดจากอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ ถูกขั้วแม่เหล็กโลกดึงดูดให้เข้าทำปฏิกิริยากับก๊าซในชั้นบรรยากาศ มีการรายงานถึงผลการศึกษาดังกล่าว ในที่ประชุมสหภาพธรณีฟิสิกส์อเมริกัน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี้เอง โดยนักศึกษาวิจัยระดับปริญญาเอกชาวอินเดียจากมหาวิทยาลัยมิชิแกน วิทยาเขตแอนอาร์เบอร์ของสหรัฐ ได้นำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูล และร่องรอยการกลับขั้วแม่เหล็กโลก ซึ่งพบในชั้นหินโบราณ และประวัติความเคลื่อนไหวของภูเขาไฟในอดีต แล้วนำมาประมวลกับแบบจำลองการเกิดแสงเหนือในคอมพิวเตอร์ ผลการคำนวณที่ได้พบว่าเมื่อ สี่หมื่นหนึ่งพัน ปีก่อนที่แล้ว สนามแม่เหล็กโลกอ่อนลงจนเหลือเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ ของระดับความแข็งแกร่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน ส่งผลให้ผิวโลกด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ในเวลากลางวัน ต้องเผชิญกับแรงต้านจากลมสุริยะโดยตรง ไม่มีสนามแม่เหล็กโลกปกคลุมอยู่เลย ส่วนขั้วแม่เหล็กโลกที่เคยวางตัวในแนวเหนือใต้ ก็กลับเบี่ยงตัวเอนไปจากตำแหน่งเดิมอย่างมาก จนขั้วทั้งสองลงมาอยู่ใกล้กับแถบเส้นศูนย์สูตรของโลกในทุกวันนี้ ส่งผลให้เกิดการดึงดูดอนุภาคพลังสูงจากดวงอาทิตย์เข้าปะทะกับก๊าซในชั้นบรรยากาศ โลกที่ตำแหน่งใหม่ จนเกิดเป็นแสงเรืองรองบนท้องฟ้าของเขตร้อนที่เรียกว่าแสงเส้นศูนย์สูตร มาแทนที่แสงเหนือหรือแสงใต้ในยุคดังกล่าว ผู้วิจัยระบุว่าการกลับขั้วแม่เหล็กโลกระยะสั้นๆที่ใช้เวลาราว แปดร้อย ปีของการเกิดเหตุการณ์ลาซอม ต้องใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีในการกลับคืนสู่สภาพเดิมดังเช่นปัจจุบัน มีความเป็นไปได้สูงว่าในระหว่างนั้นรังสีอันตรายจากห้วงอวกาศรวมทั้งอนุภาคพลังงานสูงในลมสุริยะจะสามารถเข้าถึงผิวโลกได้อย่างรุนแรงและทำอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก เนื่องจากโลกขาดสนามแม่เหล็กที่เป็นเกราะป้องกันได้เกือบทั้งหมด เหตุการณ์ลาซอมมีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับวิกฤตด้านภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทั่วโลกในเวลานั้น โลกของเรากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้ง การสลับขั้วของแม่เหล็กโลกที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง และทุกครั้งก็ทำลายสิ่งมีชีวิตหลายชนิดจนสูญพันธุ์ไป บรรพบุรุษของมนุษย์อย่างโฮโมเซเปียนก็เคยผ่านเหตุการณ์หายนะนี้มาแล้ว และยังคงอยู่รอดมาจนถึงรุ่นเราในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นด้วยสติปัญญา การปรับตัว แก้ปัญหา จนกลายมาเป็นผู้เหลือรอดหนึ่งเดียวจากเผ่าพันธุ์มนุษย์สายพันธุ์อื่นที่อยู่ร่วมสมัยในยุคเดียวกัน แล้วเราที่มีความรู้จะสามารถผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อีกครั้งหรือไม่ มันเป็นบททดสอบที่ท้าทายความสามารถของมนุษยชาติอีกครั้งหนึ่ง โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ